มาสวัสดีครับ มากินตำบักกล้วยเด้อมื้อนี้เด้อ ตำบักกล้วยตานีเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้แซ่บๆนำกันเปิดตำสดๆเลยยายพี่น้อง ใส่มือเลยขออนุญาตเด้อพี่น้อง ป๊าดนี่ตำบักกล้วยตานีพี่น้อง อืม นะครับ กล้วยตานี นี่มะเขือนี่ ใบนางเลิศอ่อนๆ อืม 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 อันนั้นกินเถอะ บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้อง อืม แซ่บคักแซ่บแน่ อืม ใส่มือล้วนๆเลย เสียงรถก็แฮง อืมเพราะว่ากินตำบักกล้วยบ่สมัครสิเป็นปอบ อืม แซ่บๆอืมอ่ะ อืม อืม เมี่ยงเข้ากันเด้อพี่น้องกับใบชะพู ตำบักกล้วย เริ่มเริ่ม แซ่บขนาดเลย อ่ะ อืม อ่าแซ่บอ่ะ อืม อ่า แหบคอจังเลยเนาะ อืม แซ่บ อ่ะ อืม อ่า อืม อ่ะจักบาทครับ อืม อ่านี่พี่น้องสวัสดีครับ